นี่เจอหัวแล้ว เจอหัวแล้ว
ไหน
เห็นไหม ข้างในนี่ นี่ ว้าว นี่ โอ้
เจอไหม
เจอเจอ อันนี้ตื้นมากพี่น้อง ดู เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
สวัสดีค่ะ ช่อง Mew Story นะคะ วันนี้มิวจะพามาดูการขุดจี้กุ่งของมิวนะคะเชิญชมได้เลยค่ะ
เรามาขุดจี้กุ่งต่อนะคะ ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วมาหาของกินกลับบ้านค่ะ โอ้ นี่เจอหัวแล้ว เจอหัวแล้ว
ไหน
เห็นไหม ข้างในนี่ นี่ ว้าว นี่ตัวที่สี่แล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ อันนี้ตัวเล็กนิดเดียว ตัวเล็กนิดเดียวนะคะนี่ ว้าว โอ้ย โอ้ เวลามันดีดนี่เจ็บมากเลยนะเพื่อนๆ นี่ได้สี่ตัวแล้วมาดู เห็นไหม
อืม
เรามาหากันต่อนะคะ โอ้ เจอแล้วนี่ หนึ่งอัน หนึ่งรู ขุดกันเลยนะคะ โอ้ ไส้เดือนก็เต็มเลย หาดูก่อน โอ้
เจอไหม
เจอเจอ อันนี้ตื้นมากพี่น้อง ดู เจอแล้ว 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 ตื้นมาก โอ้ อันนี้ขุดแป๊บเดียว โชคดีจัง โอ้ อันนี้ตัว ตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวใหญ่ด้วยนะ กลัวมันดีดใส่มือจังเลย ยายานี้ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก ได้อีกตัวแล้วนะ ตัวที่ห้า ใส่ไว้ในขวด เอาโอ้อ๋อขี้มัน <laughs> วาง เอาดินใส่ที่เดิมนะคะว่าอันนี้ใช่หรือเปล่า อันนี้ใช่หรือเปล่า โอ้ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นรูอย่างนี้นี่ใช่นะคะเพื่อนๆโอ้อันนี้รูใหญ่มาก รูใหญ่นี่น่าจะมีหลายตัวหรือเปล่า
อืม
<laughs> เดี๋ยวหารูก่อน เดี๋ยวรูจะหาย
ดูหายแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ หารูก่อน หารูก่อน รูมันเริ่มเล็กแล้วเมื่อกี้ โอ้เฮ้ย
อะไรนะ
ตะขาบ
ระวังเลย
ตะขาบ นี่นี่นี่ตายหรือเปล่า
ไม่เห็นเลย
โอ้เจอแล้ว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  เจอหางมัน
ไหน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นี่ โอ้ นี่ ว้าว อ่ะ โอ้ มันดีด มันกำลังกินข้าวอยู่เลยนี่เป็นสีเขียวๆ
กี่ตัวแล้ว
อันนี้ตัวที่หกนะคะ ได้หกตัวแล้ว เยอะมาก เจออีกรูแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ลักษณะรูถ้าเป็นรูจี้กุ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ มันเพิ่งอันนี้ใหม่ๆเลย ช่วงฝนตกก็ฝนตกว่ะ <laughs> ฝนตกก็จะหาจะหาได้ อันนี้หน่อยยากหน่อยเพราะว่าฝนมันกบอันนี้หมดนะคะ
พี่พี่
รูไปทางนี้ พี่พีมาช่วยแม่หาจิจิกุ่งแล้ว
พี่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 
เหมือนจะเจอแล้วนะ
เหรอ
เหมือนจะเจอแล้วนะโอ้ไม่ใช่เป็นเศษใบไม้แห้งนะคะที่มันกินไว้ ที่มันกิน ที่มันกินทิ้งไว้นะคะ เพื่อนๆที่ขุดอยู่เมื่อกี้มันหาไม่ได้นะคะมัน มันขุดเจออะไรนะรากต้นไม้เดี๋ยวมันจะทำให้ต้นไม้ตายก็เลยไม่ขุดแล้วนะคะไปขุดที่อื่นต่อนะคะ เจออีกรูแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูกัน ตรงนี้นะ นี่เป็นรูเลย เป็นรู เป็นรูเข้าไปฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวขอขุดก่อนนะ ไหนก็เจอ โอ้ยังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปเอาจอบมาขุดก่อนนะคะ นี่ยังเห็นรูไปเรื่อยๆนะคะนี่นะคะ ยังเป็นรูไปเรื่อยๆนะต้องขุดไปเรื่อยๆ โอ้ โอ้โอ้ มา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  นี่ มันกระโดดออกมาแล้ว
ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
ตัวที่ยี่สิบแล้วค่ะเพื่อนๆได้เยอะแล้วนะคืนเย็นนี้น่าจะพออาหารเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะเพื่อนๆจบคลิปนี้แล้วนะคะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ